เพชรพารวยสวัสดีพี่สุผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาของพ่อผู้ใหญ่บ้านเพิ่นให้ต่อเลยเนาะพี่น้องเนาะ วันศุกร์ที่ 4 กรกฎาคม 2568เนาะพี่น้อง มาเบิ่งลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่มันออกเด้อพี่น้องเด้อ206ล่าง22พี่น้อง นี่206ล่าง22เป็นยังไงพี่น้อง ได้กันมาเนาะครับพ่อผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเข้าสามตัวโตดเนาะพี่น้องเนาะเข้าสามตัวโตด เพิ่นเอาศูนย์มาอยู่ดอกร้อย ถ้าพี่น้องเฮาซื้อก็ขี่ได้อยู่ เข้าสามตัวโตดเนาะพี่น้องเนาะ เลขสามตัวมีสองคู่หนึ่ง เห็นบ่เลขวิ่นเพิ่น นี่เด้2นี่เด้6นี่เด้0เพิ่นมาจับไล่นี่เนาะพี่น้อง เห็นบ่ เพิ่นเอาศูนย์มาอยู่หลักร้อยพี่ เลขวิ่งนี่3กับ9นี่บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเลขวิ่นนี่มีฮอด3ตัวแล้วเห็นบ่นี่206นี่เห็นบ่นี่เข้า3ตัวโตดเด้อพี่น้องเด้อเข้า3ตัวโตด ก็ขอบุญขอคุณ FC หลายๆสำหรับน้ำใจให้ค่ากาแฟพ่อพ่อใหญ่เพิ่นทักไปมื้อเช้านี่พ่อพ่อใหญ่เพิ่นปัดซุ่มอยู่เนาะพี่น้องพ่อพ่อใหญ่เพิ่นปัดซุ่มอยู่ เพิ่นก็ทักมาบอกอยู่ว่ากำลังปัดซุ่มอยู่ว่าซั่น พอปัดซุ่มแล้วเพิ่นก็ส่งมาให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ วันศุกร์ที่4 วิ่งบนล่าง 6 6 กับ 2เพิ่นเน้นให้6ส่วนเลขวิน3 4 5 3 4 5 1 8 0 1 8 0จับคู่ 6 3 6 5 5 0 1 0 2 3 83 เอาเลข3ตัวบ่มี งวดวันนึงคือมีเลข3ตัวงวดนี้คือบ่มีเลข3ตัวเนาะบาดเนาะ งวดนี้บ่มีเลข3ตัวแล้วพี่น้องเด้อ
เบิ่งบักอันนั้นไปนอนเอเลียดอยู่บักเตอร์ อีแม่ไปไส
อ่ะพี่น้องมาเบิ่งตัวเน้นบาดนี้เอางวดนี้คือบ่มีเลข3ตัววะ หรือเพิ่นลืมบ่เพิ่นลืมจับ3ตัวให้บ่ เน้นที่63แล้วก็10แล้วก็50เพิ่นเน้นให้3คู่ เอาพี่น้อง จับคู่เอา มัก3ตัวก็จับเอาวิ่นเอา เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอครับผมบ่มี3ตัวเด้อพี่น้องงวดนี้งวดที่แล้วมันมี3ตัวงวดนี้บ่มีศุกร์ที่4 กรกฎาคม 2568ลาวพ่อผู้ใหญ่บ้าน บนล่างวิ่ง6กับ2เด่น6รอง2ส่วนเลขวิ่นนี่ก็3 4 5 1 8 0ส่วนจับคู่นี่ก็คือ63 65 50 10 23 83เด่นที่6 6 3 1 0 5 0ตัวเน้นตัวกันตัวร่องก็จะลืมพี่น้องบ่มีเลข3ตัวเด้อพี่น้องงวดนี้ นี่เห็นว่าลายมือของพ่อเพิ่นบ่มีเลข3ตัวแล้วพี่น้องเด้อ พี่น้องเฮาแคปหน้าจอลายมือพ่อเพิ่นก็ได้เห็นว่าเพิ่นเขียนบอกความที่ไม่ชอบก็จับเองได้อพี่น้องเด้อ นี่ เห็นว่าบนล่างวิ่ง6กับ2นี่ บ่มีเลข3ตัวเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีเลข3ตัวเดี๋ยวเขียวเทียบให้เบิ่งพี่น้อง เทียบกับของเก่าให้เบิ่งเพราะว่า FC เพิ่นก็อยากเบิ่งอยากเทียบของเก่าให้เบิ่ง สิเทียบให้เบิ่ง บ่มีเลข3ตัวพี่น้อง เพราะว่าลายมือพ่อผู้ใหญ่ก็ให้เบิ่งแล้วพี่น้องนี่ เอาให้พี่น้องเขาเบิ่งแล้ว บ่มี3ตัวแหมงวดที่แล้วยังว่ามี3ตัว เลขแค่2คู่นึงเนาะพี่น้องเนาะเลข3ตัวก็ได้ เห็นบ่ เทียบของเก่าให้เบิ่งบ่มีเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าลายมืออันพ่อผู้ใหญ่ก็ให้เบิ่งแล้วบ่มี เลข3ตัวงวดนี้เอาไป2ตัวไปซะก่อน เอา พี่น้องเฮาแคปหน้าจอเอาถ้ามักถ้าชอบก็คือจัดถ้าบ่มักก็เฮาผ่าน ขอบคุณพ่อผู้ใหญ่หลายครับผมโชคหมานกันสุขผู้สุขคน พี่น้องก็จะลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อ ที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม